แม่เลี้ยงมานี่ใช่เลย
เนื้อแทรกมัน
มันน่ากินมาก ใหญ่มาก นิ้วป้าดำนิดนึงนะคะ ติดหนังมันมาด้วย นี่ เราจะมา หั่นชิ้นนะคะ เรามีเมนู อะไรบ้างแม่
ต้มยำลวกจิ้ม
จัดไป เราจะไม่ขายทั้งตัวนะคะ เราจะ เก็บไว้กินเองด้วยใช่ไหมแม่เพราะเราก็ไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่มันใหญ่ขนาดนี้ คน
ของอร่อยนอกจากให้ลูกค้าแล้วทำไงต่อแม่
เราต้องเก็บไว้กินด้วยสิคะ
<laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่าอีก
นานเท่าไหร่กว่าจะได้เจอ
กี่ปีจะได้เจออีกไหมไซส์ขนาดเนี้ย
ดูเนื้อทุกคน
โหนี่ถ้าเป็นกินซาชิมิได้นะ ไม่ต้องกลัวพยาธินะแม่นะ
ใช่
แต่ว่ากินไม่ได้มันเป็นปลาน้ำจืด โอ้โห แม่เลี้ยงมานี่ใช่เลย
เนื้อแทรกมัน
มันน่ากินมาก
อร่อย
เนี่ยมันจะเป็นวงๆเลยนะแม่เนาะ จะเป็นเส้นเหมือนเส้นไขมันอยู่ตรงนั้นอะ
นี่ทุกคนดูเนื้อ ฉ่ำๆเลย
อยากกินมาก อันนี้เนื้อช่วงไหนนะแม่
อันนี้เนื้อสันหลังหน้าท้องยังไม่เกี่ยวค่ะทุกคน
ยังเหลือๆ
นี่
เราอยากกินด้วยอ่ะ
เริ่มหน้าท้องกัน อันดับแรกต้องหั่นแบบนี้ก่อนค่ะทุกคน
นี่เป็นวิธีของเราเองนะทุกคน
ใช่ ดูเนื้อเขาสิโอ้ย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 เนื้อตก
โลลูกมือ ลูกมือ
เสร็จแล้วเราคว่ำลง ตรงนี้เขาจะมีก้าง ทีนี้เราจะเลาะ
เราเอาก้างออกเหรอคะ
เราเอาก้างออกก่อน เวลาที่เรากินมันจะได้ กินไม่ติด
เราเอาไปกินเองได้แต่ว่าลูกค้าเราไม่ได้ให้ไปเนาะส่วนนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่ถ้าเรากินเราก็จะกินเพราะว่าเราชอบกินมากเลยตรงนี้
ตัวที่ติดพวกติดกระดูกเนี่ยจริงๆแล้วหวาน
นี่เราเอาออกมาแล้ว
<laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่ทุกคนตรงนี้ก็จะไม่มีก้างแล้วก้างเขาจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ทีนี้ก็จะกลายเป็นก้างที่อยู่ตรงร่อง
ใช่ ทีนี้เราก็จะมาแบ่งอีก เราเด้งขึ้นมาเราจะรู้
ตรงท้อง ไม่มีก้างใช่ไหม
ใช่ เราเด้งขึ้นมาเราจะรู้ว่าตรงนี้
มันไม่มีก้าง
ไม่มีก้าง ตรงนี้เขาจะมีก้างสลับ
เราก็เลาะออก
นี่
อยากกิน
ดูโอ้โหความมันค่ะทุกคน นี่
ส่วนนี้จะมีก้างอยู่นะแต่ว่ามันจะเป็นก้างชิ้นยาวๆเนาะแม่เนาะมันก็จะเลือกกินง่ายอยู่
ใช่ค่ะ กินง่ายอยู่ ไม่ต้องกลัวแบบว่า
จะติดคอชิ้นใหญ่มากอันเนี้ย ส่วนเนี้ยเอาไปต้มยำได้
อันนี้ต้มยำ ขอแค่ชิ้นเดียวแล้วค่ะทุกคนไม่เอาเยอะ
ก็แยกไปส่วนไหนทำอะไรก็จะได้ง่าย
นี่คือเราต้มยำสุดไม่รู้ว่ากินปลาและกินหมูค่ะทุกคนชิ้นนี้
ๆส่วนนี้คือลุงชายชอบกินที่สุด ท้องมันเนี่ยมันมากๆสไลด์ต่อ ส่วนนี้ก็ไม่มีก้างนะคะ
ไม่มีก้างค่ะ นี่ทุกคนดู
มือปลาจะเปื้อนหน่อยนะมีหนังปลา แรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไปทำการ
ล้าง
ประกอบอาหารล้างแล้วก็ประกอบอาหาร เลาะไปเลยจ้ะ เลาะเอาแต่เนื้อนะจ๊ะ
อืม
กระดูกเอาไว้เรากิน
อืม
อันนี้ช่วงครึ่งตัวบน
อันนี้ป้าแขกจะไว้กินเอง
จะได้รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า จะได้บอกคนอื่นถูกนะ
อร่อยคูณสอง รอชมคลิปลวกจิ้มด้วยนะคะ